มาดูกันต่อที่ทางครม.อนุมัติงบกว่า สี่จุดสอง พันล้านบาทนะคะ ให้จังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ก็เตรียมที่จะยื่นเอกสารขอเป็นเจ้าภาพต่อทางคณะกรรมการพืชสวนโลกนะคะ เดือนมีนาคมนี้ ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านระบุนะคะ ว่าการจัดงานดังกล่าวช่วยพัฒนาพื้นที่และก็เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนค่ะ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้กล่าวถึงความคืบหน้าของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกที่จังหวัดนครราชสีมานะคะว่าทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะคะกรอบวงเงินค่ะ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทให้จังหวัดนครราชสีมานะคะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
โดยจังหวัดนครราชสีมาจะทำการยื่นเอกสารเสนอตัวต่อคณะกรรมการพืชสวนโลกในเดือนมีนาคมนี้อีกครั้งนะคะ ซึ่งสำหรับมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดนครราชสีมาได้เสนอตัวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น เป็นระดับ เอ วัน ค่ะ ในวงเงิน สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยกำหนดสถานที่จัดงานก็คือบริเวณพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์โคกหนองลังกา อยู่ที่ตำบลเทพาลัย อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่รวมกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่นะคะ โดยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าถ้าเราได้จัดงานนี้จะมีผู้เข้าชมงานกว่า สองล้านหกแสน คน คิดเป็นชาวต่างชาติร้อยละสิบห้า ระยะเวลาในการจัดงาน หนึ่งร้อยสิบ วันค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จัดยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ข้ามปีเลยนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีชาวต่างชาติกว่า สามสิบ ประเทศเข้าร่วมงานนี้ค่ะ
ค่ะ ส่วนสาเหตุที่เลือกใช้พื้นที่อำเภอคงจัดงานแทนพื้นที่อำเภอปากช่อง อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอสีคิ้วนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งในพื้นที่อำเภอเมืองนั้นนะคะ ก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลายนะคะ อำเภอศรีดา อำเภอโนนแดง อำเภอชุมพวง อำเภอประทาย อำเภอคง และก็อำเภอแก้งสนามนาง พื้นที่เหล่านี้อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลค่ะพื้นดินก็มีสภาพเป็นดินเค็ม ไม่มีแหล่งท่องเที่ยว ไม่มีแหล่งสำคัญทางประวัติศาสตร์หรือว่าอุทยาน เพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเที่ยวนะคะ ไม่เข้าไปลงทุน ดังนั้นเพื่อพัฒนาศักยภาพในพื้นที่ตรงส่วนนี้ ทางจังหวัดค่ะก็เลยได้มีความเห็นว่าจะต้องใช้พื้นที่อำเภอคงนี่แหละค่ะ เป็นพื้นที่ในการจัดงานพืชสวนโลกนะคะ ซึ่งจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปในพื้นที่ดังกล่าวมากขึ้น เป็นการเพิ่มศักยภาพในพื้นที่ให้เกิดเม็ดเงินรายได้ในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ส่วนการเดินทางไปอำเภอคงเพื่อร่วมงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น ถนนมอเตอร์เวย์เนี่ยจะพาดผ่านพื้นที่ดังกล่าวพอดีนะคะ แล้วก็คาดว่ากว่าจะถึงปี เจ็ดสอง เนี่ยรถไฟความเร็วสูงก็น่าจะเสร็จแล้ว ทำให้การเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ก่อนที่จะถึงเวลาจัดงานพืชสวนโลก เชื่อว่าในระหว่างระยะเวลานี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็จะมีนักลงทุนที่จะพากันเข้ามากว้านซื้อที่ดินเข้ามาสร้างที่พักสร้างแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่อย่างแน่นอน ความเจริญก็จะเกิดขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจบริเวณพื้นที่ตอนเหนือของจังหวัดนครราชสีมาก็จะดีขึ้นตามไปด้วย และการที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติสนับสนุนให้จังหวัดนครราชสีมา เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั้น ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดี แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ของชาวโคราชกันเลยทีเดียวค่ะ